6 คำพูดที่ลูกหลานอยากได้ยินจากพ่อแม่
คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่ลูกหลานอยากได้ยินจากพ่อแม่ ไม่ใช่แค่คำสั่งสอนหรือคำบ่น แต่เป็นคำพูดง่าย ๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า พ่อแม่รัก เข้าใจ และอยู่ข้างเขาเสมอ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง 6 คำพูดที่ลูกหลาน โหยหามากที่สุดจากพ่อแม่ คำพูดที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่มีพลังเปลี่ยนทั้งหัวใจ และเปลี่ยนทั้งชีวิตของลูกหลานได้จริง ๆ 1. พ่อแม่รักลูกนะ เด็กทุกคนต่างต้องการการยืนยันความรักจากพ่อแม่ แม้ว่าเขาจะรู้ดีอยู่แล้วจากการกระทำหรือการดูแล แต่การได้ยินออกมาจากปากพ่อแม่อย่างชัดเจน จะทำให้หัวใจอบอุ่น และเกิดความมั่นคงทางใจ เพราะความรักไม่ใช่แค่การกระทำแต่คือการสื่อสารตรงๆ ที่ทำให้ลูกรู้ว่า เขามีคุณค่า และได้รับการยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข ในทางกลับกัน เด็กที่ไม่เคยได้ยินคำนี้เลย มักจะโตขึ้นพร้อมกับช่องว่างในใจ เขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่เป็นที่รักจริง ๆ และสิ่งนี้ทำให้พวกเขาโหยหาความรักจากภายนอก พยายามหาคนมาทดแทนคำพูดง่าย ๆ ที่พ่อแม่ไม่เคยให้ มีเรื่องจริงจากการศึกษาทางจิตวิทยาที่บอกว่า เด็กที่ขาดการยืนยันความรักจากพ่อแม่ตั้งแต่วัยเด็ก โตขึ้นจะมีปัญหาเรื่องความมั่นใจ ความสัมพันธ์ และความรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ตรงกันข้าม เด็กที่ได้ยินคำว่า พ่อแม่รักลูกนะ บ่อยๆ จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น เพราะเขามีรากฐานทางใจที่แข็งแรงจากความรักที่พ่อแม่มอบให้ ดังนั้น อย่ากลัวหรือเขินอายที่จะพูดคำนี้ออกมา ไม่ว่าจะตอนที่ลูกยังเล็ก หรือแม้แต่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วคำคำนี้ก็ยังคงมีพลังในการเติมเต็มหัวใจลูกเสมอ จำไว้นะครับคำว่า พ่อแม่รักลูกนะ อาจใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีในการพูด แต่สามารถสร้างพลังใจที่อยู่กับลูกไปได้ทั้งชีวิตครับ
พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูก มีอีกหนึ่งประโยคที่ลูกทุกคนโหยหาจากพ่อแม่ไม่แพ้คำว่ารัก นั่นคือ พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูก เพราะคำชมคือพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ มันเหมือนเชื้อเพลิงที่เติมความมั่นใจ และทำให้ลูกรู้ว่าความพยายามของเขาไม่ได้สูญเปล่า สิ่งสำคัญคือคำนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้ลูกประสบความสำเร็จใหญ่โต เช่น ได้ที่หนึ่งสอบได้เกรดสูง หรือได้งานใหญ่โตถึงจะพูด แต่แม้กระทั่งความพยายามเล็กๆ อย่างตั้งใจอ่านหนังสือ ช่วยงานบ้าน หรือกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ พ่อแม่ก็สามารถภูมิใจได้แล้ว เพราะสิ่งที่หล่อหลอมลูกไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ แต่คือกำลังใจที่เขาได้รับระหว่างทาง เด็กที่ได้ยินคำว่า พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกบ่อยๆ จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นใจในตัวเอง ไม่กลัวความล้มเหลว และกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะเขารู้ว่าถึงแม้จะไม่สำเร็จ พ่อแม่ก็ยังเห็นค่าในความพยายาม ในทางกลับกัน เด็กที่ไม่เคยได้ยินคำนี้ อาจเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่า ไม่ว่าทำเท่าไรก็ไม่พอ และนั่นอาจทำให้เขากลายเป็นคนไม่มั่นใจ หรือมุ่งหาคำชมจากที่อื่นแทน ดังนั้น อย่าลืมบอกลูกนะครับว่า พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูก ไม่ว่าเขาจะทำได้มากหรือน้อย เพราะสำหรับลูกแล้วคำพูดนี้คือกรอบป้องกันใจ และเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จำไว้นะครับคำชมจากพ่อแม่อาจสร้างพลังให้ลูกเดินไปไกลกว่าที่เราคิดได้ตลอดชีวิตครับ
ข้อ 3 ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ เวลาที่เด็กทำผิดพลาด หรือทำสิ่งใดแล้วไม่สำเร็จ สิ่งที่เขาอยากได้ยินจากพ่อแม่มากที่สุด ไม่ใช่คำดุด่า ไม่ใช่คำตำหนิ แต่คือประโยคเรียบง่ายว่า ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ เพราะคำคำนี้ไม่ได้แค่ปลอบใจ แต่ยังสอนลูกให้มองความล้มเหลวในอีกมุมหนึ่ง ว่ามันไม่ใช่ความผิดที่ต้องแบกไปตลอดชีวิต แต่มันคือบทเรียนที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งและเก่งขึ้นกว่าเดิม เด็กที่ได้ยินคำนี้จากพ่อแม่จะไม่กลัวการลองสิ่งใหม่ๆ เพราะเขารู้ว่าต่อให้ล้มเหลวก็ยังมีที่ยืน ยังมีคนที่พร้อมจะเข้าใจและให้โอกาสเสมอ ในทางกลับกัน เด็กที่เจอแต่การดุด่าเมื่อผิดพลาด มักจะโตขึ้นพร้อมกับความกลัว กลัวล้มเหลว กลัวไม่สมบูรณ์แบบ และเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เพื่อเลี่ยงการถูกตำหนิ ซึ่งนั่นทำให้เขาพลาดโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ยกตัวอย่างง่ายๆ นักกีฬาคนหนึ่งที่แพ้การแข่งขัน พ่อแม่บางคนอาจจะโกรธหรือตำหนิว่าทำไมไม่พยายามให้มากกว่านี้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าพ่อแม่บอกว่า ไม่เป็นไร สู้ต่อ คำพูดนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลทำให้ลูกเชื่อมั่นในตัวเอง และพร้อมลุกขึ้นสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า ดังนั้นคำว่าไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ จึงไม่ใช่แค่การปลอบใจ แต่คือบทเรียนเรื่องความยืดหยุ่น ความเข้มแข็ง และการเรียนรู้จากความล้มเหลวที่จะติดตัวลูกไปตลอดชีวิต
4. พ่อแม่อยู่ตรงนี้เสมอ สิ่งหนึ่งที่เด็กทุกคนต้องการ ไม่ใช่ของเล่นราคาแพง หรือชีวิตที่หรูหรา แต่คือความรู้สึกปลอดภัย ว่ามีใครบางคนคอยอยู่ข้างๆเสมอคำว่าพ่อแม่อยู่ตรงนี้เสมอ คือการยืนยันว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายแค่ไหน เขาจะไม่ต้องเผชิญเพียงลำพัง เด็กที่เติบโตมาพร้อมกับความมั่นใจว่า พ่อแม่คือที่พักใจ จะไม่หวาดกลัวโลกภายนอก เขาจะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ กล้าล้มเหลว และกล้าลุกขึ้นสู้ เพราะรู้ว่ามีใครสักคนที่คอยโอบรับอยู่เสมอ ตรงกันข้าม เด็กที่ไม่เคยได้รับความมั่นคงทางใจแบบนี้ มักจะโตมาพร้อมกับความเปราะบาง รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว ไม่ไว้ใจใคร และยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคนอื่นในอนาคต ลองนึกถึงเรื่องนี้ครับ เด็กคนหนึ่งถูกเพื่อนแกล้งที่โรงเรียน เจ็บใจและเสียความมั่นใจอย่างหนัก แต่เมื่อกลับมาบ้านแล้ว เจอพ่อแม่ที่รับฟัง กอดเขาไว้ และพูดเพียงว่า ไม่เป็นไรนะ ลูกมีพ่อแม่อยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดนี้เพียงประโยคเดียว อาจไม่ทำให้ปัญหาที่โรงเรียนหายไปทันที แต่กลับทำให้เขามีแรงฮึด มีพลังใจที่จะลุกขึ้นไปสู้กับวันใหม่ นี่แหละครับ คือพลังของความรู้สึกปลอดภัย ที่พ่อแม่มอบให้ลูก มันเป็นรากฐานสำคัญของจิตใจ ที่ทำให้ลูกเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง และพร้อมรับมือกับโลก เพราะสุดท้ายแล้ว ลูกอาจจะจดจำไม่ได้ว่า พ่อแม่ซื้ออะไรให้บ้าง แต่เขาจะไม่มีวันลืมว่า พ่อแม่เคยยืนอยู่เคียงข้างเขาเสมอ
5. ลูกมีคุณค่าในตัวเอง หลายครั้งพ่อแม่อาจเผลอเปรียบเทียบลูกกับคนอื่น เช่น ทำไมไม่เก่งเหมือนคนนั้น หรือ ดูสิ ลูกบ้านโน้นเรียนเก่งกว่าเยอะ คำพูดเหล่านี้อาจตั้งใจให้ลูกพัฒนาตัวเอง แต่ความจริงกลับทำให้ลูกเจ็บปวดมากกว่าที่คิดครับ เพราะสิ่งที่ลูกอยากได้ยินจริงๆ ไม่ใช่การเปรียบเทียบ แต่คือการยืนยันว่า ลูกมีคุณค่าในแบบที่เขาเป็น คำพูดนี้สำคัญมาก เพราะมันช่วยให้ลูกเข้าใจว่า เขาไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร ถึงจะน่ารักและมีค่าในสายตาพ่อแม่ เขาสามารถเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องพยายามวิ่งตามมาตรฐานของคนอื่นตลอดเวลา เด็กที่ได้ยินคำว่า ลูกมีคุณค่าในตัวเองบ่อยๆ จะเติบโตขึ้นพร้อมกับความมั่นใจในตัวเอง กล้าลองสิ่งใหม่ ไม่กลัวผิดพลาด และที่สำคัญ
มีสุขภาพจิตที่ดี ไม่ตกอยู่ในภาวะเครียดหรือซึมเศร้าได้ง่าย 6. ขอบคุณลูกนะ พ่อแม่หลายคนอาจไม่คุ้นกับการพูดคำว่า ขอบคุณลูกนะ แต่เชื่อไหมครับคำสั้นๆนี้มีพลังมากกว่าที่คิด เพราะมันทำให้เด็กรู้ว่าสิ่งเล็กๆ ที่เขาทำไม่ได้ถูกมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานบ้าน ตั้งใจเรียน หรือแค่ยื่นน้ำให้พ่อแม่ตอนเหนื่อยคำขอบคุณจากพ่อแม่ คือการยืนยันว่าความพยายามของลูกมีค่า เด็กที่ได้ยินคำนี้บ่อยๆ จะเติบโตขึ้นเป็นคนที่เห็นคุณค่าของผู้อื่น รู้จักขอบคุณ และรู้จักให้กำลังใจคนรอบตัว เพราะเขาได้เรียนรู้จากแบบอย่างที่ดีที่สุดแล้ว นั่นคือพ่อแม่ของเขาเองครับ 6 คำพูดนี้ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่เป็นเหมือนของขวัญทางใจที่พ่อแม่มอบให้ลูกหลานได้ทุกวัน คำพูดที่ว่า พ่อแม่รักลูกนะ ภูมิใจในตัวลูก ไม่เป็นไรนะ พ่อแม่อยู่ตรงนี้เสมอ ลูกมีคุณค่า ขอบคุณลูก คำพูดเหล่านี้คือรากฐานของความรัก ความมั่นใจ และความสุขในชีวิตลูกหลาน เพราะสุดท้ายแล้ว เด็กทุกคนไม่ได้ต้องการพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ เขาเพียงต้องการพ่อแม่ที่รัก พูดดี และเข้าใจเท่านั้นครับ